ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมา เบิ่งงัวงามๆนะครับผมเรามาหางัวไปเลี้ยงนะครับสำหรับ ผู้มักแม่ลูกนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดครับพี่น้องนะครับ นะครับไปมาหลายหม่องหลายบอนนะครับ หาอยากหาแม่ลูกงามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับอุ้ยหายากแห้งพี่น้องนะครับสำหรับคอกนี้ นะผมบอกเลยว่าไผพลาดนี่เสียใจแน่นอนครับแม่ลูกที่เด็ดนะครับ นี่อยู่ในภาพกับว่ามันคักแล้วนะครับ คู่ต่อๆไปอีกสองคู่นี่สามคู่นี่เด็ดครับพี่น้องนะครับสำหรับหลายท่านกำลังอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับผมแม่สดๆงามๆนะครับสีแดงเม็ดมะขามองตรงนะครับ อย่าลืมพลาด อย่าพลาดชมนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเรื่องราวต่างๆในคลิปที่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกเพิ่นนะครับเจ้าของคุณพ่อเพิ่นนะครับผมงัวงามๆของเพิ่นรายละเอียดเป็นยังไงนะครับพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเพิ่นเปิดแบงบอนะครับเดี๋ยวไปฟังนะเพิ่นนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะพ่อ
ครับผมผู้ใหญ่สำรวยครับ
คุณพ่อสำรวย
อินทิแสงครับ
อ่ะนะครับชื่อเล่นชื่อใดก็พ่อน้ำบ้านเพื่อนเอิญ
ชื่อเอินชื่อรวยครับผู้ใหญ่รวย
อ่าผู้ใหญ่รวยนะครับผมบ้านใดก็พ่อคอกนี่
ครับ บ้านหนองบัวครับหนองบัว
บ้านหนองบัว
หนองบัวหมู่แปด
หมู่แปดตำบล
ตำบลหัวเรืออำเภอว่า
ตำบลหัวเรือ
อำเภอว่าปีปทุม
อำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง
มหาสารคาม
นะครับ เบิ่งง่วงงามน้ำเพิ่นมื้อนี้มีจักโตจักโคมกว่าพ่อมื้อนี้อยู่คอกอะ
นี่สามโคมครับ
มีอยู่สามโคมเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยง นะครับมื้อนี้มีอยู่สามโคมแม่ลูกงามๆนะครับผม เดี๋ยวพี่ห้าพี่พี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ เอาฝากเบอร์จากต้นคลิปสักก่อนได้พ่อห้าพี่น้องอยากจดไว้สักก่อนก่อนฟังคลิปเนี่ย
ครับ เบอร์
รายละเอียดต่างๆศูนย์แปดเจ็ด
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์
ห้า ห้าศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ครับ
สามศูนย์นะครับคุณพ่อสำรวยนะครับ เบิ้งคู่ใดก่อนพ่อเอาคุณพ่ออยากนำเสนอคู่ใดเด็ดๆสักก่อนเอาคู่แรกก่อนเลยบ่นี่
ครับคู่แรก
เอาเบิ้งคู่นี้ก่อนครับพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกตัวที่ใดของเพิ่นครับพ่อ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับมีซื้อบ่คู่นี้
ชื่อนี่ก็เอิ่นชื่อ ชื่อจังได๋ล่ะมัน
แม่หยังก่อนนี่เอาเอิ้นซื้อนี่
แม่กำไรเออแม่กำไร
แม่กำไลนะครับผมเอาแม่กำไลนะครับผม
มันมีหลายแม่จำเนี่ย
เอาลูกสาวเพิ่นซื้อว่าจังไดก่อนนี่ เอาแม่อ่าลูกสาวซื้อน้องเงินแสนนะครับลูกพ่อใดครับ
ลูก สามหนึ่งครับพอสามหนึ่ง
อ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องอันนี้
เคเอฟสามหนึ่ง
ได้จักมือแล้วครับพ่อนี่
มันเกิดวันที่ ยี่สิบเก้าล่ะครับยี่สิบเก้า
เปิดวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้าเดือน
ยี่สิบเก้ากันยา
กันยาครับพี่น้องอ่า
เดือนเก้า
นะครับเอาเดือนเก้านะครับ
ได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
ได้จักมือพ่อ อาทิตย์กว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแม่สูงเท่าไดพ่อ
แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องนะครับร้อยห้าสิบ เบื้องการให้ลูกของเพิ่นนะครับสีแดงเข้มเม็ดบักขามบ่มีแป้วครับพี่น้องนะผู้ใดมัก ออกแนว เขาเรียกว่าดำแดงสีเข้มเปลือกตาลก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่างามอีหลีครับพี่น้องคู่นี้ตัวจริงนี่ถือว่าแม่อ่าเพิ่งคลอดลูกแต่ว่ายังความสดอยู่ครับพี่น้องนะครับนี่บ่มี ลักษณะของอ่า งัวที่เพิ่งคลอดลูกนะครับบ่ส้มเลยนะครับสดดีร้อยห้าสิบการันตีให้ได้นะครับลูกที่สองอยู่นะแม่ หัวนมซีหัวเสมอกันสะดือนะครับกระชับดีนะครับขอขาต่างๆดี ลูกก็ถือว่าการให้ลูกนะครับอันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ สีแดงได้แม่เบิดทุกอย่างครับสีนี่คือ มาทางแม่เบิดครับพี่น้องนะครับสีจัดนะครับบ่มีแป้วเลย นะครับ งาม หลายไปได้พอพี่น้องห้าอยากได้ไปเลี้ยงคู่นี่
ตัวนี้ห้องไปสิบสองหาพันครับ
แสน
แสนสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันครับพี่น้อง นะครับโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องนะครับโทรมานะครับในเบอร์นี้นะครับเห็นแล้วจดเบอร์เมื่อกี้ไว้แล้วฝากโทรมาในเบอร์คลิปแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี่นะครับแล้วแม่สีเด็ดปานนี่ลูกคักปานนี่นะครับพี่น้องแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ ผมบอกเลยว่าหาบ่พอครับพี่น้องผมก็ไปมาหลายคอก เสืองวกสีนี่นะครับโค้งสร้างนี่นะครับการให้ลูกของเพิ่นก็เห็นแล้วนะครับ เอาร้อยห้าสิบพร้อมนะครับเรื่องส่วนสูงได้นะครับน่าสนใจ นะครับฝากโทรมานะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับคู่แรกงามครับพี่น้อง นะครับงัวเชื่องดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งัวเชื่องดี กระดูกแข้งขาเบิ้ง ถ่ายจังน้อยนะครับผมให้เบิ้งถ่ายเพิ่นจังน้อยเนาะ นะครับเอาเบิ้งถ่ายจังน้อย หัวหางก็งามดีนะครับ งัวคุณพ่อนี่บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับขาบ่ทกบ่เทือนมดลูกบ่ออกครับ
เอารับประกันให้บ่มีตำหนินะครับผม เอาเบิ้งคู่ที่สองของคุณพ่อเพิ่นจังน้อยครับพี่น้อง เอาคู่แรกไปแล้วเด้อครับพี่น้องกันมักคู่แรกก็ เอาฝ่าวโทษนะครับผมหรือว่าจิถาเบิ้งคู่ที่สองก่อนก็ได้นะครับเอาลูกขึ้นขึ้นเบิ้งนะครับพ่อเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นขยับ จังน้อยครับพี่น้องนะครับให้เอาเพิ่นเอาลูกขึ้นเบิ้งจังน้อย อันนี้ก็คู่แรกก็ว่ามันคักแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งคู่ที่สองนะครับผม อันนี้ก็ว่ามันคักแล้วนะครับมีใบมีหลอดครบนะพ่อเนาะงัวคอกพ่อเนี่ย
ครับมีครบครับ
เอาเบิ้งนี่ครับพี่น้องเบิ้งลูกซะก่อนเลย นะครับนางเอกครับ เอานะครับแม่ชื่อว่า แม่ศรีสะเกษครับพี่น้องลูกชื่อว่าน้องกาลเกตนะครับเป็นลูกของพ่อใดเนี่ยครับพ่อ
ลูก SuperX ครับ
อ่าลูกของเจ้า SuperX นะครับผมนะครับของโชควาสนาฟาร์มได้จักมือแล้วแม่ขวด
มันคลอดวันที่สี่ สี่ตุลาเนี่ยครับ
อ่าขอดวันที่สี่ตุลาครับพี่น้องนี่เบิ้งลูกสาวของ SuperX ขอดวันที่
สี่ตุลา
สี่ตุลานะครับ
สี่ตุลาหกสี่เหรอครับ
จักมือแล้วพ่อบัดนี้สี่ตุลามื้อนี้วันที่
มื้อนี้ มื้อนี้สิบสามหรือเก้ามื้อนี้ครับ
เอาเก้ามือนี่ครับพี่น้องขอดได้เก้ามือนะครับเอาขอดได้เก้ามือลูกสาวของ SuperX กระดูกแข้งขาพี่น้องมาเต็มนะครับบ่ต้องพูดชื่อเสียงของพ่อนี่นะครับการให้ลูกของเพิ่นนะครับไผมักไทยง่ายๆกว้างๆนะครับลำโต ลึกๆนะครับเส้นหลังเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งครับนี่แหละครับผลงานเจ้า SuperX ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่พ่อ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับแม่ก็อายุร้อยห้าสิบได้พี่น้องสีบ้านเฮาเอิ่นแดงองตรงครับพี่น้องบ่แดงแต่แขวคือว่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับบ่แดงแต่แขวแม่นี่โบดจัดหน้าขาคอขานะครับเอาสะดือหัวนมดี
ขาบ่ทกบ่ทื่นครับหัวนมกับซี่หัวนม
นะครับ เอาเชื่องดีเนาะพ่อเนาะแม่นี่เบิ่งนะครับเบิ่งถ่ายครับหลายไปไหนพ่อคันพี่น้องเฮาอยากได้แม่กับลูกจังสิไปเลี้ยงไปต่อยอดนำคุณพ่อเนี่ย
ตัวนี้ ว่าไว้สิบเจ็ดครับก็เว้ากันได้
แสนเจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับทวนๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
แสนเจ็ดหมื่นครับพี่น้องทวนๆเลยนะครับมักถือใจอยากได้นำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยงกะมาเบิ่งตัวจริงสักก่อนก็ได้นะครับแต่ผู้ใดโทรมาก่อนนะครับอาจจะได้ก่อนผู้มาเบิ่งตัวอาจสิช้าจักหน่อยนะครับขันมักอีหลีมาจำเลยพี่น้องจะมาเบิ่งอยู่หน้าคอกนะครับนะครับหรือว่าอยู่ไกลอีหลีนะครับให้เฝ้าสตาร์ทรถมาเลยนะครับผู้อยู่ไกลก็เดินทางสวัสดิ์หอดกับพื้นก็คือสิเอาไปก่อนนะครับลูกง่วงงามปานนี้ในราคานี่นะครับแสนเจ็ดหมื่นทวนๆนะครับคู่แรกแสนสองหมื่นห้าพันนะพ่อคู่แรก
ครับครับ
เอาเลือกเอามักคู่ใดแบบใดที่เบิ่งแล้วเขาต่อยอดได้หรือว่าเขามักนะครับเรื่องสีนี่กินกันมาลงพี่น้องนะครับผมกินกันมาลงนะครับการส่งลูกก็ผมว่ามันแล้วแต่ผู้มักนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นผมนี่พี่แหละครับคักเดี่ยวนะครับลูกเพิ่นอู้อีหลีนะครับตัวนี้
ขา
นิสัยเชื่องดีจับใบ
ขา ขาใหญ่ดี
บ่ตื่นบ่ติงกระดูกขาใหญ่ล่ำลึกนะครับผมนะครับเบิ้งเส้นหลังให้เบิ้งงามๆครับมาพอง่วงงามให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งไปเป็นแนวทางให้ได้เลี้ยงให้พัฒนาได้คือเพิ่นนะครับว่าคุณพ่อคลอดลูกเรายังสดๆอยู่จังสิดูแลจังไดพ่อเว้าสู่ฟังหน่อย
ก็ธรรมดาแหละครับเอาหญ้านี่ครับ
ธรรมดานี่เนาะ กินหยังแน่ล่ะพ่อ
ก็หญ้าปลูกไว้นี่แหละครับ
หญ้าปลูกนี่เนาะ
ครับหญ้าปลูกอยู่สวนเฮานี่
หญ้านี่คือให้กินเต็มที่เล่นบ่
ครับก็ให้กินตัวละสองแบกแบกกลัวแล้วแต่ยากบ่ยาก
อ่าตัวละสองแบกแบกนี่แบกหลังแอนหรือหรือแบกหลังหลังหลังยืด
แบก แบกธรรมดาเนี่ยนะครับ
แบกธรรมดานะพ่อเนาะแบกธรรมดานะครับ
ครับเอาเฟี้ยงกับมันกินน้ำ
อ่าเฟี้ยงนะครับอาหารเสริมอย่างอื่นมีบ่แร่ทุ่งแร่ธาตุจังซี่มีบ่
บ่ทันได้ซื้อครับ
อ่าบ่บ่ทันได้กินก็กินธรรมดานี่เนาะ
ครับ
มีหญ้ามีเฟี้ยง
ครับ
นะครับหัวอาหารถึกมือละจักตัวตัวละจักขันแต่ละมือ
ตัวละถ้วยเท่าถ้วยแรงถ้วยนี่แหละครับ
อ่าเศร้าสวยแรงถวยนี่แหละพี่น้องนี่แหละครับแนวทางเลี้ยงก็ถือว่าเพิ่นก็
ฮะคันบ่
ก็เพิ่นว่าให้หลายจนจนกินทุนไปหลายนะครับในมุมมองเพิ่นก็เศร้าถวยแรงถวยก็อาหารกระสอบหนึงก็สิบ่ได้กินได้หลายเป็นเดือนอยู่บ่พ่อ
ครับตัวละเดือนหมดแล้วครับ
นะครับ อ่านะครับผมกระสอบละเดือนพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
ให้กินนะครับเอาผลงานก็ถือว่างที่เห็นนะครับง่วงงามพันธุกรรมดีกินบ่หลายก็อ้วนคือเพิ่นว่าเอาบางคู่ที่สามพอบัดนี้นะครับโอ้ เห็นง่วเพิ่นงามๆสิเราก็ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งถ่ายแม่เพิ่น กันยาวๆนะครับเอาเบิ่งคู่แม่ลูกคู่ที่สามนะครับ อันนี้แม่ยังก็แม่นี่คู่นี่
อันนี้แม่เกาหลี
แม่เกาหลีครับพี่น้องนะครับอ้าวนี่ครับแม่เกาหลี ลูกสาวซื้อหยังก็ครับ
<laughs> ลูกสาวชื่อว่าอีแตง ชื่อว่าแตงครับ
ซื้อว่าน้องแตงเนาะ
ครับ
ลูกพ่อใดพ่อ
ลูก ไอ้นี่ลูก พริกแดงครับลูกลูกพริกแดง
พริกแดง เอสเค ห้าแปดหนึ่งเดี๋ยวจักเดือนละพ่อลูกเพิ่น
ลูกได้สามเดือนแล้วล่ะครับที่เขาที่เขาสามเดือนแล้วล่ะ
อ่าลูกได้สามเดือน อ่าสามเดือนนะครับผมเบิ้งลูก ลูกตัวที่ใดพ่ออยู่น้ำเพิ่นนี่
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามเด้อครับพี่น้องส่วนสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับร้อยสี่สิบห้า
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
สี่สิบห้าบวก
เอาลูกตัวที่ใดครับ
ตัวที่สามครับ
ที่สามก็ถือว่า แม่กับบ่ได้ส้มหลายนะครับพี่น้องเบิ้ง อ่ารอบโตแล้วนะครับถือว่ากับบ่ได้ส้มนะครับผมบ่นว่าจอยจนเห็นซี่โครง นะครับก็ถือว่าอาหารเพิ่นเลี้ยงดีอยู่นะครับอันนี้แผลลูกเฮ็ดเขานะครับพี่น้องนะครับยังบ่หายดีนะครับเพิ่นก็เอายาใส่ก็ดิเทก็ไหลอาบเนี่ยจังหน่อยนะครับ คันพี่น้องที่เบิ่งแล้วก็อาจจะต้องเป็นสเปรย์สีฟ้าด้วยครับพี่น้องเพราะผมก็ใส่อยู่นะครับแผลก็จะแห้งเร็วนะครับสเปรย์ฟ้าแต่ถ้าใส่ ยาม่วงมันก็จะไหลอาบหนาจักหน่อยนะครับ <laughs> เอาหลายไปไหนพ่อเปิดคู่นี่
ตัวนี้ว่าไว้สิบเอ็ดครับแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
เปิด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับพี่น้องนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับราคาแม่ลูกนะครับพี่น้อง นะครับคู่ที่สามหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่าแต่ละคู่ของพ่อเพิ่นนี่ พ่อฟังบ่ครับพี่น้องฟังแล้วเป็นจังไดมักน้ำบ่นะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมบ่มีใครไปถูกครับพี่น้องเรื่องราคาอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย อ่านะครับผู้ซื้อก็ว่าอยากได้ถูกๆนะครับผู้ขายก็เลี้ยงเมื่อยแบกหญ้านะครับตัดหญ้าดูแลนะครับประคบประงมคันเพิ่นอยากห้องเท่าใดมันคือความคิดของเพิ่นนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่นอยากจะได้นะครับผมสำหรับผู้ซื้อกับเบิ่งกระเป๋าเจ้าของครับพี่น้องคาดว่ามักน้ำเพิ่นอีหลีถูกใจมันบอกกันง่ายนะครับคนเลี้ยงงัวต่อรองกันได้บ่ยากครับพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งตัวสุดท้ายของเพิ่นนะครับผม อ่าตัวสุดท้ายเป็นงัวแม่สาวนะพ่อเนาะ
ครับมันติดนั่นอยู่
แม่สาวครับพี่น้องนะครับแม่สาว มีซื้อไปก่อนครับแม่นี่
แม่นี่แตงโมครับ
อ่าน้องแตงโมครับพี่น้องบ่แดงแต่แขวคือผมว่านะครับตัวนี้ก็ว่ามันคักนะครับ โอ้ยขอกงัวแดงนะครับพี่น้องขอกงัวแดง เบิ้งครับเบิ้งเรื่องสีครับพี่น้อง บ่มีบ่มีแป้วจักตัวนะครับเพิ่นว่าลูกพ่อใดตัวนี้
ต้นนี้ลูกหาสองศูนย์ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับว่าแล้วครับพี่น้องผมมาฮอดผมเดาแล้วนะครับก็ว่าลูกเดียวว่า ห้าสองศูนย์แท้ๆด้วยสีนี่ครับ การให้เพื่อนนี่ครับนี่ครับซื้อเสียงหาสองศูนย์ติดตลาดมาโดนนะครับดีจังไดเป็นจังไดนะครับนี่นะครับการให้ลูกสำหรับผู้มักเรื่องสี ปรับเรื่องสีนะครับ อยากได้งัวแดง นะครับตอนนี้เพิ่นก็ น้ำเชื่อก็ ลอยล้อแล้วครับพี่น้องเพราะว่าพ่อพันธุ์เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังคงคุณภาพนะครับผมซื้อเสียงเพิ่นฝากไว้คือหาของศูนย์นี่ลูกเพิ่นนะครับตอนนี้ผสมมาไปพ่อ
ผสมเหรอครับ
ใส่ตัวใดไว้รอบนี้ พ่อเพิ่นนี่
พอเพิ่นอยู่แต่อยู่บินอยู่เฮียนมันจำอะไรมันนั่นเพราะว่ามันหันที่แรกผสมมันที่ไหว้ไว้แล้วบ่นี่มันติดโควิดก็เลยยกเลิกไปก็เลยมาผสมใหม่นี่แหละครับบ่ทันผ่าน
อ่า อ๋อครับผมมันเป็นลำปีบ่พ่อคือจังไดเป็นบ่
แม่นมันมัน
เป็นตุ้มมือซื้อบ่
หมู่เขาเป็นมันเป็นมันเป็นจุดหนึ่งก็เลยเลยพักไว้
บ่มีเด้อพี่น้องนะผมเบิ่งบ่มีแผลเป็นเลยครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งซอยผมเนี่ย
เลยเลยพักไว้บ่ได้ผสม
คันพ่อเราว่าเป็นลำปีผมบ่เห็นแผลบ่ได้เป็นลำปีจักหม่องเพิ่นว่า
บ่หมู่เขาเป็นมันผมเลยบ่ผสมนะครับย่านย่าน
อ๋อก็คือช่วงลำปีระบาดพ่อก็บ่กล้าผสมเนาะ
แม่นครับย่านมันติด
เอา นะครับรอบนี้ใส่พ่อพ่อนอกพ่อดังว่าพ่อ ซื้อซื้อพ่อที่ผสมนี่
พอกับผสมราคา สองพัน แล้วมันจำบ่ได้
ผสมราคา สองพัน เนาะ
ครับ
ผ่านมาจากมือแล้วผสมบ่ เดี๋ยวจากมือแล้ว วันที่เท่าไหร่
ผสมวันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดกันยาเนาะ
ครับ
ยี่สิบแปดกันยาเอารอบผ่านรอบนะครับสำหรับตัวนี้ไผมักหัวสาวส่วนสูง
ผสมตัวนี้แล้วหมูรุ่นมาตัวนี้ก็ออก
เกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้องเกือบร้อยห้าสิบนะครับขั้นพี่น้องอยากแบ่งไปเลี้ยงไปรุ่นเอานี่ตั้งไว้หลายเป็นไดแม่นี่
ตั้งไว้สิบหนึ่งครับ
อ่าตั้งไว้แสนหนึ่งครับพี่น้องนะแม่นี่นะครับตั้งไว้แสนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอหยาดเบิ้งถ่ายเป็นจังน้อยนะครับ
ครับเบิ่งได้ครับ
ถ่ายงามครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
มันมีหมกตีเด็กตัวนี้
โบดจะจัดพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อหนังกระดูกแข้งขา โอ้สุดๆครับพี่น้อง หาได้เจ้าของดีเนาะคุณพ่อนี่นะครับผมเอามาเลี้ยงนะครับผมคุณภาพของเพิ่น นะครับ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงามลูกค่ำเสาค่ำแรงนี่ก็มีความสุขนะครับเอาแสนทวนๆเด้อครับพี่น้องนะสำหรับแม่นี่นะครับผมเอาสำหรับผู้อยากได้น้ำ เพิ่นไปเลี้ยงก็โทรมาได้นะครับเอาฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้า
สามศูนย์
เก้า ห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ครับ
เอาอีกรอบหนึงพ่ออีกรอบหนึง
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์แปด เอานะครับพี่น้องตามนี้เด้อครับพี่น้องนะเดี๋ยวขึ้นข้อความให้นำนะครับหาผู้จดว่าท่านนะครับมักน้ำเพลินไปเลี้ยงก็ยังติดต่อมาบ้านใดก็พ่อเอาอีกบ้านหมู่บ้าน
บ้านหนองบัวหมู่แปดตำบลหัวเรือ
อ่า ครับ
อำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
เอานะครับคุณพ่อ
สำรวย
สำรวยเข้ามาในบ้านถามได้เลยเนาะ
เออผู้ใหญ่
คอกงัวงามคุณพ่อสำรวยนะครับเข้ามาเลยนะครับอ่าติดกับดอนนั่นก็พ่อนี่
เออผู้ใหญ่สำรวย ดอนตะปู
ดอนตาปูนี่ครับข้างหลังดอนตาปูซอยแรกนี่นะครับเลี้ยวซ้ายขันมาจากถนนใหญ่ก็หักซ้ายเข้ามาทางคอนกรีตนะครับตรงเข้ามามองขวาไว้เห็นเลยครับงัวเพิ่นปล่อยไปเดินนี่แหละครับพี่น้องมาเบิ้งนะครับเบิ้งคลิปแล้วคันยังว่างยังมีเวลาก็แล่นมานะครับ บางคน อ่าลงคลิปไปแล้วนะครับกำลังขับรถไปเบิ้งงัว ก็มีคนเพิ่นบ่มีโอกาสได้เบิ่งเพิ่นก็จองก่อนนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องนะครับอ้าวไผ
มักหยอก
มักก็ให้ฝากติดต่อมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้เอาจากไปด้วยบรรยากาศบ้าวลูกข้าวเหนียวนะครับผมมักลูกซุปเปอร์เหรียญงัวหน่อยนะครับเฝ้าอยู่นี่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้คักแล้วนะครับเอาจากลาไปสำนีเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผม